ประกาศเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนค่ะ จากกรมอุตุนิยมวิทยา มีการประกาศนะคะ ในส่วนของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ และในส่วนของเหนืออีสานกลางใต้ที่ได้รับผลกระทบ มีจังหวัดอะไรบ้าง แล้วก็ฝนตกบ้างนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไปติดตาม อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากในหลาย ๆ พื้นที่เหนืออีสานกลางใต้ค่ะคุณผู้ชม ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่องมรสุมกำลังพาดผ่านนะคะ ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง เหนืออีสานกลางใต้มีจังหวัดไหนได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างค่ะ ภาคเหนือนะคะ ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็ฝนตกหนักบางแห่งก็จะมีเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ ก็จะมีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนมนะคะ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ ก็ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งก็จะมีนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรีนะคะ อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรี ส่วนภาค ส่วนปริมณฑลก็จะมีในส่วนของฝนตกหนักเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมตามมาที่ภาคตะวันออกนะคะ ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ก็จะมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ ก็จะมีในส่วนของฝนตกหนัก แล้วก็หนักบ้างบางแห่ง เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร แล้วก็สุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง มีระยอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ค่ะ ก็ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนระมัดระวังด้วยนะคะ ในช่วงนี้ฝนก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยดูแลสุขภาพแล้วก็เฝ้าระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ